ไม่ได้ระบุชื่อเขาจะพูดให้ใครก็ได้ครับ ขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นจะรับเป็นพระเป็นอะไร เทวดากับนางฟ้าหรือเปล่าแค่นั้นแหละครับเพราะนางฟ้าก็มีหลายองค์
แล้วลุงเป็นอะไรคะ แล้วลุงเป็นอะไร
นะผมเป็นลุงพลครับครับ
แล้วลุงเป็น ลุงพลคะมันมีการตอนเนี้ยมันมีการพูดถึงค่อนข้างที่จะเยอะในเรื่องของความเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องการนำน้องชมพู่ไปทำพิธีทางไสยศาสตร์ทางอะไรอย่างเงี้ยลุงมองในเรื่องนี้ยังไงที่นี่มันมีไหมในเรื่องของไสยศาสตร์ค่ะ
ครับ ครับ คือ อันนี้ผมขออนุญาตใช้คำพูดของหมอปลานะครับที่หมอปลาบอกว่า น้องชมพู่มันทำไม่ได้เพราะน้องเป็นเด็กบริสุทธิ์มันทำเกี่ยวกับคุณไสยไม่ได้ครับ
เชื่อแบบนั้น
ก็ผมไม่ได้มีวิชาอะไรขนาดนั้นผมก็ต้อง พอจะเข้าใจกับคนที่เขาเป็นมือปราบสัมภเวสีเขาก็ต้องมีอยู่แล้วพื้นฐานพวกนี้เนาะครับ
อย่างเรื่องพิธีตัดเหล็กไหลอะไรอย่างเงี้ยลุงพอมีความรู้ไหมคะ
ไม่มีเลยครับไม่มีเลย ครับ
แต่เห็นว่าในการสร้างพญานาคนี่มีคนนำเหล็กไหลมามอบให้ด้วยหรือเปล่าคะลุง
อันนี้ ป้าเขาอยู่นะเขาอยู่แถวๆนี้แหละเขายังไม่กลับ
อืม
ป้าอะไรป้าพันทิพย์เดี๋ยวถ้าเจอท่านเนี่ยผมก็จะให้มาถามก็ได้
อืม
ถ้าเป็นกรณีมันเป็นหินแร่ครับท่านนำมาจากถ้ำที่กาญจนบุรีครับ
อืม
ท่านก็อยากเอามาทำเป็นดวงตาขององค์ปู่ปาริจิต แต่ท่านบอกว่าเป็น หินแร่ที่ได้มาจากถ้ำ แต่จะเป็นแร่อะไรนะผมไม่ทราบ ครับ
ทำไมถึงเอามามอบ